สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้โค้กก็ได้นำรถยนต์ที่หลายคนเรียกร้องกันมานะครับ จริง ๆ แล้วคลิปรีวิวเนี่ยมีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่หลายคนเนี่ยอยากชมคันจริงๆนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมกันว่าเจ้าตัว Civic Hatchback ตัวรหัส FK เนี่ยรุ่น Minor Change นะครับรุ่นนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรจากรุ่นก่อนหน้านี้บ้างนะครับกับค่าตัว 1,229,000 บาทตามผมมาครับ เปิดครั้งนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกแหละว่ารุ่นนี้มีการปรับปรุงนะไฮไลท์จริงๆ คือด้านหลังผมก็เลยเปิดให้ชมภายนอกเนี่ยด้านหลังกันก่อนเลยนะครับรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่ามีอะไรบ้างผมมาไล่ให้ฟังเลยนะครับหนึ่งคือสีตัวถังคุณผู้ชม อันนี้สีของเขาเรียกได้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนสีโป๊หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสีที่เป็นแบบยังทำไม่เสร็จหรือไม่ ต้องบอกก่อนนะว่าจริง ๆ แล้วนะต่างประเทศสีแบบนี้ racing มากเลย แล้วก็รถแบรนด์ยุโรปนะครับพวก Audi พวก Lamborghini เนี่ยเขาใช้สีนี้มา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้รถญี่ปุ่นนำมาทำบ้างก็แล้วแต่มุมมองแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันดูซิ่งดี แต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบนะครับรุ่นนี้ดีไซน์ต่างๆเนี่ยด้านบนคือเหมือนเดิมเลยนะฮะด้านบนเนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์ซึ่งจะมีการเจาะช่องด้วยคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าเนี่ยด้านล่างมันจะมีพวกครีบด้วยนะก็ช่วยในเรื่องของ downforce เวลาเราวิ่งเร็วๆย้ำนิดนึงนะต้องวิ่งเร็วจริงๆนะครับก็จะมีลมเนี่ยมากดมานะครับแล้วก็ชิ้นสปอยเลอร์ด้านล่างตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันพร้อมไฟเบรกนะครับไฟเบรกเนี่ยจะเป็นเบ้าสีขาว แต่เวลาเบรกเนี่ยจะเป็นสีแดงนะเจาะช่องเหมือนกันก็คือ Air 4เนี่ยเขาจะไล่มาฟาบกดเรื่อง downforce นะครับในส่วนของชุดโคมไฟท้ายเนี่ยรุ่นนี้ก็เหมือนตัว FK ตัวก่อนหน้านี้นะลักษณะเป็นทรงแบบตัว C อย่างนี้ แล้วก็พวก LED guide เนี่ยก็จะเป็นขอบที่เป็นแบบทรงมุมแมลง นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอายุอานามของโมเดลเนี่ยมันก็จะประมาณแบบ 3-4 ปีแล้วแหละนะครับรุ่นนี้ก็ปรับ minor change ให้มันสดใหม่มากขึ้น ในส่วนของไฟเลี้ยวไฟถอยหลังเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจน รุ่นนี้มีการเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ตัวเก่าเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นเขียนว่าเทอร์โบนะครับ VTEC Turbo แต่รุ่นนี้ตัว RS เนี่ยเพิ่มเติมแบชเข้ามานะครับแบชอันนั้นเอาออกไปแล้วเป็น RS แทนก็ดูมันสปอร์ตดูมันเป็นรุ่นที่ limited มากขึ้นนะครับถัดลงมา ชิ้น part ด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชม ตรงนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับขอบตรงเนี้ยจะเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะถ้าเกิดคุณซื้อสีแดงหรือสีขาวเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมีไฟทับทิมมาให้แล้วก็ช่องตรงเนี้ยเจาะจริงนะแต่มันเจาะไประดับแค่นิดเดียวอะนะครับก็เป็นลวดลายรังผึ้งให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับดีไซน์จะคล้ายๆด้านหน้านะเป็นลักษณะประมาณนี้ขอบจะเป็นพลาสติกสีดำเงาแบบนี้นะครับรุ่นนี้มีการเพิ่มเติมชุด part รอบคันของ RS ขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยชิ้นตรงเนี้ยโดดเด่นมากๆนะเป็นสีดำ piano black นะครับสีนี้ตลอดนะไม่ว่าคุณจะซื้อสีตัวถังไหน นะครับแล้วก็พระเอกไฮไลท์เด่นของรุ่นนี้เลย หลายคนเรียกร้องกันมาตั้งแต่ตัวแฮชแบ็กเปิดตัวแล้ว ก็คือ diffuser แล้วก็ท่อคู่ออกกลาง อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะ เรียกได้ว่าคุณไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะครับรุ่นเก่าเนี่ยตัวแฮชแบ็กเนี่ยหลายคนซื้อไปแล้วก็ไปดัดแปลงนะครับไปแปลงซุ้มยางอะไหล่ให้มันติดตั้งได้อันนี้ไม่ต้องทำได้แบบนี้มาเลยนะครับก็เรียกได้ว่ามันดูดุดันมากขึ้นมันดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย กล้องมองหลังเหมือนเดิม ฝาท้ายคุณผู้ชมด้วยความที่เป็นตัวถังแฮชแบ็ก นี่เหมือนเดิมเลยนะครับความอเนกประสงค์เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะรุ่นเนี้ยเหมือนตัว trunk หลังตรงเนี้ยนะครับมันจะตื้นขึ้น เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกนะครับว่า ตัวท่อเนี่ยเขาดีไซน์มาให้ออกกลางใช่ไหมแล้วก็พวกซุ้มยางอะไหล่เนี่ยมันจะถูกดันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะนูนขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้ห้องสัมภาระเนี่ยมันดูแบบ มันตื้นขึ้นนะครับพวกแผ่นปิดอะไรต่างๆเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ก็สามารถติดตั้งอย่างนี้ได้ แล้วคุณก็ดึงมาให้ อันนี้ผมถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดีนะ หลายคนชอบนะครับแผ่นปิดตรงนี้ก็มีนะฮะแล้วมือจับตรงนี้ก็เป็น 2 ก้านเหมือนเดิม นะดีไซน์ด้านหลังเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า มันดูแตกต่างมันดูสดใหม่มากขึ้นจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อว่ามีอะไรแตกต่างจากตัว FK ตัวเก่า เริ่มต้นกันที่ล้อเลยนะครับล้ออันนี้ มีการยกมาจากตัวซีดานเรียบร้อยแล้วนะครับตัว FK ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นลายแบบใบพัด ซึ่งถ้าถามผมนะมันไม่สปอร์ตเลยมันไม่สวยด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากขึ้นเป็นลายเหมือนตัว RS นะครับแล้วก็ รมดำมากขึ้น ประมาณนี้นะครับถัดขึ้นมาเหลี่ยมสายเลนต่างเหมือนเดิมนะครับมือจับก็เป็นแบบโครเมียม แล้วก็ชุด part ตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะอย่างที่บอกว่าเขามี part รอบคันมีด้านหลังนะครับมีด้านข้างแล้วก็ด้านหน้า คุณผู้ชมเห็นไหมพอดูตัวถังเต็มๆเนี่ยนะครับสี Sonic Grey Pearl ของเขาเนี่ยถือว่าเฮ้ยมาดูสปอร์ตมาดูมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้น เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะด้านหน้าเนี่ยจุดสังเกตแรกเลยนะครับกับการเปลี่ยนแปลงนะคืออะไรคือเบ้าตรงนี้ นี่นะครับตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละแต่มันไม่มีขอบตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับหลายคนเนี่ยขับ FK ตัวเก่าต้องไปเปลี่ยนเป็นหน้านี้นะครับต้องบอกเลยว่าหน้านี้มันสวยจริงๆนะในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ Full LED เต็มระบบตามสไตล์รถ RS นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟ Daylight ไฟหน้านะครับ LED ทั้งหมดเลย กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ Piano Black นะครับแล้วก็มีแบช RS มาให้ด้วยความที่มันเป็นตัว RS เนาะรถมันน่าดูแบบมันดุขึ้นอะจากการที่มันเปลี่ยน part ตรงนี้นะครับ เอาจริง ๆ แล้วรูปลักษณ์เนี่ยถ้าเกิดถามผมนะมุมมองส่วนตัวผมมองว่า มันดูสดมันดูใหม่มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่คนซื้อด้วยแหละว่าคุณถูกใจขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อว่าภายในมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างตามผมมาครับ ทางด้านภายในคุณผู้ชมเรียกได้ว่า ดูไม่เปลี่ยนแปลงอะไรจากรุ่นเก่าเลยนะครับจุดสังเกตหลักๆ คือพวกชุด part ต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับแล้วก็ ฐานเกียร์นะเบาะนั่งนะจะมีการปรับเปลี่ยนที่เป็นแบบเบาะหนังเดินตะเข็บสีแดงนะครับตัวเก่าเนี่ยจะไม่ใช่สีแบบนี้นะแล้วก็ชุดมาตรวัดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนโทนนะครับเป็นโทนสีแดงแทนตัวเก่าเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับหลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะการเปลี่ยนภายในนะครับและที่สำคัญเลยคือรุ่นนี้เขาเพิ่มเติมพวกระบบ Honda Sensing มามีอะไรบ้างนะครับรุ่นนี้มีการเพิ่มเติมพวก Adaptive Cruise Control with Low Speed นะครับที่ชะลอความเร็วให้คุณจนรถหยุดนิ่งเลยนะครับเขามีระบบ Stop and Go มาให้ด้วยก็มีประโยชน์มากๆ เวลารถติดไฟแดงอะไรต่างๆเนี่ยรถมันเบรกให้นะแล้วก็ถ้าเกิดรถยนต์คันข้างหน้าเนี่ยเขาขับต่อไปนะครับเราก็จะเร่งให้เอง แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดรถคุณหยุดนิ่งเกิน 10 วิเนี่ยคุณต้อง Active ระบบนิดนึงด้วยการเหยียบหรือสะกิดคันเร่งเล็กๆเนี่ยระบบถึงจะทำงานต่อนะครับแล้วก็พวกระบบ lane keep พวกระบบล็อกตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับพร้อมดึงกลับอัตโนมัติก็มีมาให้แล้วนะครับพวกแบบเซนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามีมาให้ครบครัน นะครับแล้วก็พวก blind spot อะไรต่างๆรุ่นนี้ไม่มีนะ เพราะเขามี Honda Lane Watch มาให้ ซึ่งถามว่าผมใช้งานไหม เอาจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยถนัดหรอกผมมองกระจกดีกว่านะครับแต่เขาก็มีมาให้เนาะก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เขาติดตั้งมาให้นะครับเรามาดูออปชั่นคร่าวๆกันดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับเบาะนั่งปรับไฟฟ้า คนขับ 8 ทิศ คนนั่ง 4 ทิศนะครับแล้วก็ชุดลำโพงเนี่ย 8 จุดแม้จะเป็นตัวท็อปนะ ต้องเรียนตามตรงเลยว่าเครื่องเสียงนะครับหลังจากที่ตัว All New Mazda 3 เปิดตัวมาเนี่ยอันนี้ถือว่า drop ลงไปมากเลย เพราะว่า Mazda 3 เขาทำดีจริงๆนะครับชุดเครื่องเสียงของ Bose 12 จุดพร้อม Subwoofer เนี่ยโอ้เรียกได้ว่าในกลุ่มรถยนต์นะครับ segment ที่แบบราคาไม่เกิน 2 ล้านเนี่ยผมตีให้ว่าตัว All New Mazda 3 เนี่ยเครื่องเสียงดีที่สุดแล้ว เรามาต่อที่ Civic นะครับพวงมาลัยอย่างที่บอกว่าเดิน Stitching สีแดง Multifunction เหมือนเดิมมี Paddle Shift มาให้นะครับแล้วก็พวกก้านเกียร์ก้านอะไรต่างๆเหมือนเดิมเลยมี Auto Brake Hold มีเบรกมือที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่เท้าแขนตรงนี้เป็นแบบเดินด้ายแดงนะครับดีไซน์เหมือนเดิมเลยมีช่อง USB มาให้ 1 จุดเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นไฟแบบ 1A ด้วยนะครับก็ถือว่าสมัยนี้น้อยไปแล้ว ในส่วนด้านล่างตัวนี้ก็ดีไซน์เหมือนเดิมคุณผู้ชม เขาดีไซน์ซ่อนหน่อยหนึ่งพวก power outlet พวก USB แล้วก็พวก HDMI จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ข้อดีคืออะไรคือมันซ่อนสายตาแล้วก็สมมติคุณถือสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย คุณตั้งชาร์จใช่ไหมคุณซ่อนตรงนี้ก็ได้ มันจะไม่มาบดบังทัศนวิสัยหรือว่าจะทำให้เสียสมาธิเลยนะครับจอตรงกลาง 7 นิ้วเหมือนเดิมนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบบลูทูธ FM AM ต่างๆ มีมาให้ตามแบบฉบับรถ standard ทั่วไปนะครับกระจกมองด้านหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ที่บังแดดเนี่ยเหมือนเดิม มีกระจกมาให้ 2 ด้าน นะครับแต่ไฟไม่มีนะ ไฟคุณต้องพึ่งตรงกลางตรงนี้อย่างเดียวนะเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอน2กันต่อว่าเป็นยังไงครับผม ด้านหลังคุณผู้ชมไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับอย่างที่บอกว่า detail ภายในเนี่ยมีเปลี่ยนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเขาเพิ่มเติมความสปอร์ตความเป็น racing เข้ามา แต่ก็จะมีบาง detail ที่แบบว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณนั่งเบาะโดยสารตอน2นะแล้วคุณมองไปข้างหน้าเนี่ย stitching ตรงเนี้ยหลายคนอาจจะชอบ แต่ถ้าถามผมนะผมดูว่ามันดูมีความเป็นแบบรถซิ่งไปหน่อยนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบความพรีเมียมหรือว่าความภูมิฐานเนี่ยอาจจะไม่ชอบในส่วนตรงนี้เนาะนะด้านหลังแอร์ไม่มีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ย ต้องบอกตามตรงว่าในตลาดตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Corolla Altis นะครับแล้วก็ตัว All New Mazda 3เนี่ยแล้วก็ Civic Hatchback แล้วก็ Sedan ผมกล้าการันตีเลยว่า มิติตัวถังความโปร่งโล่งสบายเนี่ย Civic ยืนหนึ่งแล้วนะครับดีกว่า Altis ดีกว่า Mazda 3 แต่ในแง่ของการดีไซน์เบาะอันนี้ด้อยกว่า Mazda 3นะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆ แล้วก็พวก แผ่นรองนั่งตรงเนี้ยมันเตี้ยไปอ่ะแล้วมันไม่รับต้นขาคุณผู้ชมแล้วมันสั้นไปนิดนึงด้วยนะครับเบาะตัวนี้มีความเอนพอประมาณเลยนะครับรับสรีระแล้วก็มีที่เท้าแขนมาให้ แต่ที่เท้าแขนอย่างที่บอกแหละว่าดีไซน์แปลกๆพอมันเปิดมาสุดเนี่ยมันจะห้อยๆอย่างเงี้ย เนี่ย มันควรจะล็อกอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เห็นแล้วก็วางอย่างนี้มันจะสบายกว่า หลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่ามากมายนักนะครับเราไปดูในส่วนของขุมพลัง ก็บอกไว้ก่อนแล้วกันว่าขุมพลังเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับจูนแต่จะถ่ายให้ดูตามผมมาครับ ในส่วนขุมพลังคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่ามันต้องถ่ายให้ดูมันจะได้ครบคันนะครับแม้จะเป็นสเปคเดิมก็ตามเถอะนะฮะนี่ก็เป็นห้องเครื่องเหมือนเดิม ไม่ได้มีโช้คอะไรมาให้นะฮะยังเป็นก้านแบบนี้ ครับก็การทำสีก็ตามสไตล์สีใหม่นะครับมีการทำสีตามปกติทั่วไป เครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 1.5 ลิตรเทอร์โบ 173 แรงม้าแรงบิด 220 นิวตันเมตร แล้วก็เกียร์เขาเนี่ยยังเป็นแบบ CVT อยู่ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเป็น CVT ที่ไม่ได้แย่นะ เป็น CVT ที่ค่อนข้างคล่องตัวเลยนะครับ ขับสนุกสนานพอสมควรเลยนะรองรับน้ำมันถึง E20 แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ย 47 ลิตร ในการขับขี่เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยตอบสนองได้ดีในช่วงต้นนะครับ ช่วงกลางนี่ก็ถือว่าไหลๆพอสมควรนะครับ หลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Honda Civic Hatchback นะครับ 1.5 Turbo RS ตัวใหม่ล่าสุดตัว Minor Change ที่มีการปรับปรุงรูปลักษณ์ให้มันสดใหม่ให้มันสปอร์ตมากขึ้น รวมไปถึงสีพิเศษของเขานะครับ อย่าง Sonic Grey Pearl ของเขาอันนี้ก็หลายคนชอบ หลายคนไม่ชอบนะฮะแต่มุมมองส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันจบเลยนะ ตัว Minor Change เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหลังท่อออกคู่นะครับ แล้วก็ชุด part RS รอบคันเนี่ยมันจบเลย คุณไม่ต้องไปแต่งเพิ่มมันสปอร์ตมากๆแล้วนะครับค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,229,000 บาทนะใครชื่นชอบเนี่ยก็ไปลองชมไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Honda ทุกสาขาเลย แอบบอกก่อนนะว่าตอนนี้โปรพิเศษเยอะมาก ไปลองสอบถามกันดูนะครับวันนี้ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Auto Station ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ